สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาทำนะครับ หัวข้อในรายการ บี ไอ นะครับ หรือระบบ Business Intelligence กันต่อเลยนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับ จะเป็นการนะครับผมออกแบบรายงานยอดขายสินค้านะครับ ในแต่ละกลุ่มสินค้าเปรียบเทียบเดือน และให้แสดงยอดขายที่มีมากกว่า สองหมื่น บาท เป็นตัวหนา และเป็นตัวอักษรสีน้ำเงิน เสร็จแล้วทำการ Export เป็น Excel นะครับ หน้าตาของ Excel ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับ สังเกตไหมครับ จะมีตัวหนาสีน้ำเงินอยู่ นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาลองทำกันดูนะครับ ในระบบ บี ไอ Business Intelligence นะครับผม อ่า นี่นะครับ อันนี้เราจะ อันนี้ของผมนี่จะเป็นทำค้างจากของเดิมไว้นะครับ เมื่อเอ่อคลิปที่แล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็จะเปลี่ยนจากชื่อกลุ่มสินค้านะครับ เป็นกลุ่มลูกค้านะครับ เสร็จแล้วก็จะเพิ่ม ตัวหนา นะครับ แล้วก็ทำสี นะครับ ตัวอักษรให้เป็นสีน้ำเงินนะครับผม สำหรับ ยอดขายที่มีมูลค่าเกิน สองหมื่น นะครับ เดี๋ยวเรามาลองทำกันดูนะครับ เริ่มต้นเนี่ยเราจะต้องทำการลบชื่อกลุ่มสินค้าก่อนนะครับผมด้วยการคลิกซ้ายค้างครับ ปล่อยไปที่เอ่อแล้วก็ขึ้นไปบนที่ว่างนะครับ ให้มีเครื่องหมายกากบาทนะครับ ประมาณนี้แล้วก็กดปล่อยครับ เพื่อลบไฟล์ลบลบ field ตรงนี้ทิ้งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะมาทำการเพิ่ม field ที่ Field Customization นะครับผม เอ่อคลิกไปที่ชื่อกลุ่มลูกค้านะครับ อ่า เสร็จแล้วกลุ่มลูกค้าก็จะแสดงขึ้นมาครับ แต่เราต้องการเอาคอลัมน์ตรงนี้ครับ คอลัมน์ field ของชื่อกลุ่มลูกค้าเนี่ยไปไว้หน้า field ชื่อ สินค้า แล้วก็ทำแบบเหมือนเมื่อคลิปที่แล้วเลยครับ ปึ๊บ อ่า แล้วก็ปล่อยอย่างเงี้ยครับ ทีนี้มันก็จะเข้าหน้าอ่า Excel แล้วนะครับผม หน้าคล้ายๆกับ Excel เมื่อคลิปที่แล้วเลย เพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากชื่อกลุ่มสินค้าเป็นชื่อกลุ่มลูกค้านะครับ นะฮะ ในที่นี้นะครับเราก็ จะมาทำกันต่อนะครับ ในสำหรับการ ทำยอดขายที่มีมูลค่ามากกว่า สองหมื่น เนี่ยให้เป็น ตัวหนานะครับ แล้วก็ มีสีน้ำเงินนะฮะ เราจะเข้าที่เนี่ยครับ ปรับแต่งคุณสมบัตินะครับ แถบด้านซ้ายมือสุดนะฮะ เสร็จแล้วเราจะเข้านี่ครับ Style Condition นี้นะฮะ อ่า เพื่อมาเข้านี่ครับ Highlight Condition นะครับ คลิกเข้าไปครับ นี่นะครับ โปรแกรมก็จะขึ้น หน้าให้เรานี่ครับ ทำการแก้ไขตรงนี้ให้นะครับ เพื่อเพิ่มแบบ สไตล์ของเรานะครับ เป็นสไตล์ condition ของเรา ก่อนอื่นเลยเราจะต้องมาเพิ่มตรงนี้ก่อนครับ condition ก่อนนะครับ เราจะเปลี่ยนจาก condition เนี่ยที่เป็น none อยู่แล้วนะครับ เป็น greater นี่นะครับ G R E A T E R นะครับ เป็น greater นะครับผม นี่นะฮะ เสร็จแล้วเราก็จะเพิ่ม ตรงนี้นะครับ เป็น สองหมื่น นี่นะครับผม นี่ครับเราก็จะมาดูคอลัมน์ตรงนี้ครับ appearance นะครับ เราจะมาที่ นี่ครับผม bold นี่ครับ เราจะทำเป็นตัวหนาครับ ตอนนี้มันเป็น false อยู่นะครับผมเป็น false อยู่ เราจะเปลี่ยนเป็น true ครับ อ่า ทีนี้ครับ สังเกตไหมฮะ ด้านหลังยอดขายครับที่มีค่ามากกว่า สองหมื่น เนี่ย เห็นไหมฮะ จะเป็นตัวหนาแล้ว ทีนี้นะครับเราก็จะทำการเปลี่ยนสี เราจะมาที่ล่างสุดเลยครับ เลือก for color นี่ครับ คลิกไปที่พื้นที่ว่างตรงนี้ครับ เพื่อคลิกสามเหลี่ยมตรงนี้ฮะ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็เลือกสีน้ำเงินครับ เลือก blue นะฮะ เอา blue นี้ดีกว่า เข้ม อันนี้ดีกว่า ปุ๊บ นี่เห็นไหมฮะ สีน้ำเงิน นี่เห็นไหมฮะ เสร็จแล้วเราก็กดกากบาทออกครับ อ่า จากนั้นนะครับเราก็จะทำการ export นะครับผม เราเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับ เมนู Q Export Export อย่างเงี้ยฮะ สามารถเข้าได้เหมือนกันนะครับ กด Save Document Export ได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเอาชัวร์ๆก็อย่างนี้ครับ กดเมนเมนู Q Export เข้า Excel ครับ แล้วก็ Save เนี่ยฮะ ผมจะเซฟไว้ใน Desktop ครับ ใช้ชื่อว่า รายงานนะครับผม ยอดขาย สินค้า ของ กลุ่ม ลูกค้านะครับ ในแต่ละเดือน ปี สองห้าห้าสอง นะฮะ กดเซฟ โปรแกรมจะขึ้นมาถามว่าต้องการเปิดไฟล์ที่ท่าน Export หรือไม่ตอบ yes ครับ เข้าไปดูนิดนึง นี่เห็นไหมครับผม เราจะมีตัวหนาแล้วครับที่มียอดขายมากกว่า สองหมื่น แล้วนะฮะ นี่นะครับผม ตรงนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ปึ๊บ อ่า สำหรับนะครับผมในการออกแบบนะครับผม ยอดขายสินค้านะครับ ของกลุ่มลูกค้านะครับ ให้ ทำยอดขายเนี่ยที่มีมากกว่า สองหมื่น เนี่ยให้มีเป็นตัวหนาแล้วก็ มีตัวอักษรเป็นสีน้ำเงินเนี่ยก็เป็นการเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ